คิดถึงมหาลัย สวัสดีครับ พี่ปกป้องนะครับ นายสิปวิทย์รักแม่ สาขาทัศนศิลป์ครับ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ครับผม ปัจจุบันเป็นครูสอนศิลปะอยู่ที่โรงเรียนชุมชนบ้านต้าตลาด อำเภอขุนตาล จังหวัดเชียงรายครับ เอ่อคงจะเป็นเพื่อนๆนะครับผม เพราะว่าเพื่อนๆก็จะชอบชวนไปปาร์ตี้สังสรรค์เหมือนเป็นการผ่อนคลายครับจากการเรียนนะครับ แล้วก็ ตอน ตอนที่ทำงานด้วยกันนะครับ ก็เหมือนกับเป็นการคอยกันคอมเมนต์แล้วก็แชร์ประสบการณ์แชร์ไอเดียกันเผื่อได้เกิดไอเดียใหม่ๆในการสร้างสรรค์งานครับผม ก็มีอาหารครับผมเพราะว่าโรงอาหารที่นี่ก็คืออร่อยครับแล้วก็ราคาก็ถูกครับผม แล้วก็ คงจะเป็นห้องสมุดนะครับ เพราะว่าผมชอบไปนั่งดูหนังกับเพื่อนครับ